อ่าพี่น้องสวัสดียามเย็นนะครับเอาดูบรรยากาศ การตกปลาครับ เขาบอกจะให้วานชาสุดท้ายก่อนจะเก็บอุปกรณ์ครับ นี่ก่อนจะเก็บ บังเกอร์ครับก่อนจะเก็บบังเกอร์อ้าวปิดปิดปิดท้ายปิดท้าย เนาะ ดูครับ ชาสุดท้ายก่อนจะเก็บบังเกอร์ครับ จวด ว่าตอนเย็นไม่ค่อยเข้าครับ เอายิ้ม <laughs> หันมายิ้มทำไม <laughs> เอามาแล้วหันมายิ้มมีอะไรดีหรือเปล่า เอาเบ็ดเข้าครับเบ็ดเข้าพี่น้องเบ็ดเข้าอ๋อไม่ใช่
เราเด้ครับ
ฮะ โอ้เขาว่าไม่โดนอ่า ไม่โดนก็จะถ่าย อ่าดูบรรยากาศครับอันนี้เขาวานปิดท้ายนะครับ ก่อนจะเก็บบังเกอร์ นี่เป็นบังเกอร์ครับถ้าไม่ใส่อย่างนี้หว่านปลาไม่ได้นะครับ
โอเคโบโบโบ ว่าเรา
<laughs> หว่านปุ๊บหันมายิ้มเลยโอเค <laughs> โอ้โอ้ โอ้เอานี่ครับเก็บอุปกรณ์แล้วครับ
มันมู่ตอนมีบ้านเกิน
อ๋อเฮ้ยตอนตอนมาตอนได้ถ่ายบ่อยแล้วต้องถ่ายตอนไม่ได้นี่เลย เอ้า นี่ครับ เก็บครับเก็บอุปกรณ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสู้กันใหม่ครับมารบกันใหม่ นี่ครับ กว่าจะได้ที่หว่านปลาดีๆนะครับ กว่าเมื่อเช้าได้เยอะอยู่ครับเข้าเยอะ นี่ครับ ช่วยกันครับ คนช่วยก็จะได้หว่านกันนะครับ เพราะว่ากว่าจะตั้งกว่าจะเก็บกันได้นี่ ยากเหมือนกันครับช่วงน้ำแรงก็แรง ตั้งไม่ได้ก็ต้องโยกย้ายใหม่ครับน้ำขึ้นน้ำลง เออ ดูครับยกแต่หินก็หมดแรงแล้วครับ เก็บพี่น้องอันนี้คือเก็บ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตั้งใหม่ครับ ตั้งอย่างนี้แหละครับทุกวัน โอ้โหก้อนนี้ใหญ่ครับเริ่มเลย ครับพี่น้องบรรยากาศครับคนตกปลาโอ้นู่นเอานึกว่าเข้า บรรยากาศครับยามเย็นยามเย็นครับ สายหลวงปู่หงนะครับ นี่ครับ กว่าจะได้หวานนะครับพี่น้องกว่าจะได้หวานปลากระโดดแซวซะแซวซะ เนี่ยมีชุดอุปกรณ์อย่างนี้แหละ เอามาวางมาเก็บทุกวันครับเก็บเข้าออกทุกวันทุกวัน ฝั่งนู้นก็เช่นกันครับ เก็บเหมือนกันพี่น้อง นี่ครับ ต้องเก็บทุกวันครับเพราะฉะนั้นคนทำถึงจะได้หวาน อ่า นู่นครับเก็บเรียบร้อยชุดอุปกรณ์ครับ ดูพี่น้องอ้าวตอนเย็นครับยามเย็นยามเย็นโน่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  นะครับมาตกปลามาเที่ยวมาพักผ่อนกัน เออ ได้ฟินได้ฟินครับ เดี๋ยวรอติดตามครับช่วงเช้า ช่วงเช้าจะมาดูเขาตกปลาเอ้ยมาดูเขาหว่านแห <laughs> นี่ คนนี้ไม่เคยออก YouTube เลย นี่แต่คนนี้นะไม่เคยออกเลย <laughs> เออเป็นเซียนเบ็ดเดี๋ยวละม่วงดิ โอ้เปลี่ยนอาชีพแล้วครับเมื่อก่อนใส่มอง เดี๋ยวนี้ตกเบ็ดแล้วครับ อ่ะลองบรรยากาศยามเย็นนะครับยามเย็น ดูครับ ว่าจะได้ปลาสักตัวไหมแถวนี้โอ้นู่นตัวหนึ่งแล้ว นู่นครับคนกลางคนกลาง กลางครับ ปลาไม่ค่อยเข้าครับช่วงนี้โซนนี้ครับ จะมีลงแหอยู่ตรงนู้นหน่อยหนึ่งครับโนโนโน สองคน ดูครับดูแงะนุ่มแงะ แงะบ้านมันตู้เฮ้ย แงะ บ้านมันตู้เฮ้ย ตัวตะโม อืมเพิ่งจะมาครับ อ่าเป็นบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ แต่ไม่มีใครได้ปลาโชว์เลยครับ นะก็ถือว่ามาดูเขาเก็บอุปกรณ์นี่เนาะก่อนจะได้หว่านก็ต้องเก็บ อย่างนี้แหละครับทุกวัน เช้ามาก็มาตั้งใหม่ คนที่ตั้งช่วยกันก็จะได้หว่านนะครับ <laughs> ได้ฟินแล้วดูดูหน้าเนี่ยได้ฟินมากเลย ได้ที่แล้ววันนี้ อ่า ดูครับเดี๋ยวเย็นๆก็จะมีมาอีกครับค่ำๆครับมีเรือ อ่ะ โอเคพี่น้องเอามาฝากกันแค่นี้เลยครับผมกับบรรยากาศยามเย็นนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นช่วงเช้าครับ เราจะหว่านกันแถวนี้นะครับถ้าได้มาก็จะได้ ได้ดูหว่านปลาน่าจะกำลังเข้าครับช่วงนี้ ระดับน้ำพอดีเลยครับ แต่เขาบอกว่าเมื่อเช้าได้กันเยอะอยู่ ผมว่าปลาจะเข้าช่วงเช้าครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม เหมือนเบ็ดเหมือนปลาจะดึงเบ็ดครับแป๊บๆเมื่อกี้ ใช่หรือเปล่าครับ คนกลางคนกลาง ยังครับไม่ใช่ครับน้ำมันตี